พรรษา มาโดยลำดับ ก็เรียกว่าค่อนพรรษามาแล้ว ทุกคนก็ให้ประเมินดู ความเป็นมาของตน ว่าตนนั้นได้ประพฤติพรหมจรรย์มา ได้ผล มากน้อยเพียงใด ข้อนี้ก็เป็นหน้าที่ของ แต่ละคนจะพึง ประเมินผล แห่งการปฏิบัติด้วยตนเอง จะให้คนอื่นนั้น พยากรณ์ให้นั้นไม่ได้ ทุกคนต้องรู้ตัวเองจึงจะถูกต้อง ตนเองทำถูก ทำผิดอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของตัวเอง จะต้องพิสูจน์ให้รู้ ว่าตนทำผิดอะไรทำถูกอะไร ถ้าหากว่าตน สำรวมตนด้วยดีมา ส่วนธรรมะก็ดีส่วนวินัยก็ดี ก็จะได้ปีติปราโมทย์ ขึ้นในใจ เมื่อเราพิจารณาดู ผลแห่งการปฏิบัติ แห่งการประพฤติพรหมจรรย์ ที่ตนได้เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนานี้ เพราะบุคคลผู้ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ ย่อมมีโอกาสที่จะได้ชำระตน ให้สะอาดหมดจดจากกิเลสบาปธรรมต่างๆได้เต็มที่ เพราะไม่มีกิจการงานอะไร ที่จะมาขัดขวาง ไม่ให้ประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ กิจวัตรของ นักบวชก็อย่างที่เรา กระทำบำเพ็ญกันมานี่แหละ เราก็รู้กันอยู่ ก็ไม่เป็นเรื่องหนักหนาอะไร นั่นเอง พอที่จะมาเป็นอุปสรรคว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เนื่องจากทำอย่างโน้นอย่างนี้ ทำงานหนัก ไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้มันไม่มีข้ออ้างนะ ข้อกิจวัตรข้อปฏิบัติ เพียงแค่ปัดกวาด ทำความสะอาดสถานที่อยู่อาศัย แล้วก็ทำกิจอื่นๆบ้างที่จำเป็นบางครั้งบางคราว นอกจาก การปัดกวาดการทำความสะอาดแล้ว มันก็มีกรณีพิเศษ นิดๆหน่อยๆนั่นแหละเพราะฉะนั้น มันจึงได้มีโอกาส ได้ทำความเพียรเต็มที่ ดังนั้นอย่าพากันประมาท ผู้มีหน้าที่เรียนธรรมเรียนวินัย ก็ตั้งใจท่องตั้งใจดู ตั้งใจตอบปัญหา หัดตอบปัญหาให้มันได้ ผู้ใด ได้ตอบปัญหามันก็เรียกว่าได้ฝึกมันสมอง ให้ เชี่ยวชาญ ในการคิดปัญหาธรรมะนั้นๆให้มันได้ โดยกระจ่างแจ้ง <coughs> เรียกว่าฝึกให้เกิดปัญญานั่นแหละถ้าว่าตรงๆถ้าผู้ใด เกียจคร้านในการท่องการจำการเรียน ก็แสดงว่าผู้นั้นไม่ปรารถนาจะมีปัญญา อยากจะเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาอยู่นั่น ก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้คนไม่มีปัญญา เช่นอย่างว่าไม่มีปัญญาในทางธรรมทางวินัยอย่างนี้นะ แม้บวชไปอยู่ไปนานไปก็รักษาตัว ให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมในวินัยก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปล่วงธรรมล่วงวินัยเข้าไป ได้รับความเศร้าหมอง แล้วก็ไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ตลอดชีวิตได้ ถ้าหากว่าผู้นั้น บวชอยู่ไม่ได้นาน สึกออกไป ก็ไม่มีความรู้ในธรรมในวินัยอะไรติดตัวไปอย่างนี้นะ ผู้ที่เคยทำชั่วอย่างไรทำบาปอย่างไรมาแต่ก่อนก็ ทำอยู่เหมือนเดิมเหมือนไม่ได้บวชเลยนั่นแหละ นั่นเรียกว่ามันไม่มีความรู้พิเศษอะไร เกิดขึ้นในใจในขณะที่บวชอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้การบวชมันก็ไม่ ได้ผลเท่าที่ควร ต้องให้เข้าใจ ดังนั้น ต้องขยันต้อง ดูตำรับตำราต้องท่องบนจดจำเอาข้อธรรมะข้อวินัยต่างๆหมดนี้ ให้มันได้ เท่าที่เราจะท่องได้จำได้ แต่ตั้งใจลงจริงๆ ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเอาตัว รอดจากทุกข์ไม่ได้ อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ถ้าบวชอยู่ไม่ได้สึกออกไปก็ ไม่มีปัญญาที่จะรักษาตัวให้ พ้นจากบาปจากโทษได้ ก็ลงไป ลอยลุยบาปเหมือนเดิม เคยทำบาปมายังไง เคยดื่มเหล้ามามันก็จะกลับไปดื่มเหล้าอยู่ตามเดิม เคยสูบกัญชายาฝิ่นมามันก็จะ ไปบริโภคของเสพติดอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมเนี่ย คนไม่ใคร่ควรไม่มีปัญญา พิจารณาธรรมะคำสอน ของพระพุทธเจ้า ให้เห็นเหตุเห็นผล โดยแจ่มแจ้งโดยตนเองแล้วมันเว้นไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาต้อง ใคร่ควร คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีเหตุมีผล เพียงพอทุกอย่างเลย ไม่ขาดตกบกพร่องเลย อย่างทางฝ่ายชั่วอย่างนี้นะ ทำไมพระองค์เจ้าจึงบัญญัติห้าม ไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ เราก็เก็บเอามาวินิจฉัยดู ค้นหาเหตุหาผลเรื่องนั้นๆให้มัน เห็นแจ้งชัดเลยเพราะมันมีเหตุมีผลอยู่ มันก็ต้องดูตำรับตำราประกอบด้วย เรื่องมันนะ ถ้าไม่ดูตำราไม่เรียนบ้าง อย่างนี้แล้วไม่ได้ฟังคำอธิบายจากครูบาอาจารย์นะก็ เหตุผลในเรื่องนั้นๆก็จะไม่ปรากฏ แก่ผู้นั้นเลย เพราะไม่มีหลักฐานยืนยันนะ จำได้ตั้งแต่ หัวข้อเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ฟังคำบรรยายหรืออธิบายขยายเนื้อความต่างๆอย่างนี้นะมันก็ไม่เข้าใจได้ หรือฟังมาแล้วไม่เอาใจใส่มันก็ลืม คนไม่เอาใจใส่นี่ ในธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมันก็ ถึงฟังกี่ครั้งมันก็จำไม่ได้ ผู้ที่จะจำได้ก็เพราะว่าใจจดจ่อ เมื่อฟังไปแล้ว ก็กำหนดจดจำหัวข้อ ธรรมะต่างๆที่ท่านแสดงให้ฟัง หรือว่าจำเหตุผล ที่ท่านชี้แจงให้ฟังไป ให้มันเข้าใจไว้ จำไว้ใส่ใจให้ได้อย่างนี้นะ เวลาไปนั่งสงบจิตพิจารณาอยู่ส่วนตัว ความจำมันนั้นมันก็จะโผล่ขึ้นในใจ เมื่อนึกถึงเรื่องนั้นมา เมื่อมันความจำมันนั้นมันโผล่ขึ้นมา เป็นสักขีพยานให้รู้แจ้งชัดในเรื่องนั้น ด้วยตนเองขึ้นมาแล้วก็ มันก็จำแม่นเลยแบบนี้นะ เมื่อมันจำแม่นแล้วมันก็เว้นได้สิ่งใดที่เป็นบาปเป็นโทษนะ เพราะว่าพระองค์เจ้าแสดงทั้งเหตุทั้งผลนี่ แต่ละอย่าง เช่นอย่างว่าบุคคล มีความโกรธและเจตนาและ ฆ่าสัตว์ ลงไปให้ตายอย่างนี้นะ มันก็มีโทษ กรรมนั้นมันก็ติดตามสนอง ถ้ามันหนักมากมันก็ไปนรก พ้นจากนรกมา เศษบาปอันนั้นยังไม่สิ้น เกิดมาในโลกนี้ก็มีอายุสั้น อยู่ไปอยู่ไปเมื่อกรรมนั้นตามทัน มันก็มาตัดรอนชีวิตให้ตายเสีย ยังไม่ทันถึงอายุไข ก็ตายเสียแล้ว ก็อย่างนี้นะโดยเหตุผลแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย มันสมควรจะอยู่ไปได้ นานกว่านั้น แต่บุคคลผู้นั้นไปตัดรอนชีวิตของมันให้ ตายเสียก่อนอย่างนี้นะ นั่น แล้วกรรมนั้นมันก็ตามสนองเอาไปตัดชีวิตของผู้นั้นให้ ตายเสียก่อน อายุไข ยังไม่ทันถึงอายุไขตายแล้ว มันก็อย่างนั้นแหละ โดยเหตุผลแล้วมันเป็นไปได้นี่ มันเป็นอย่างนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้านะ ถ้าเทียบอีกอย่างหนึ่ง เอาถ้าหากว่าเขาจะมาฆ่าเรานะ เราจะยอมให้เขาฆ่าหรือ กลัวตายไหมกลัวไหม กลัวแน่นอนถ้ารู้ว่าเขาจะมาฆ่าแล้วใครจะไม่กลัวแบบนี้นะนั่นเนี่ย เมื่อหลีกได้ก็หาทางหลีก ถ้าเมื่อมีกำลังจะต่อสู้ก็ต่อสู้ จะไม่ยอมให้ เขาฆ่าแต่ฝ่ายเดียว ก็เมื่อตนก็กลัวต่อภัยคือความตาย อย่างว่านี่แหละบุคคลอื่นล่ะสัตว์อื่นล่ะ เขาก็มีจิตใจเหมือนกับตนน่ะเขาจะกลัวไหม กลัวเขากลัวต่ออาชญา คือความตาย อย่างนี้นะโดยเหตุผลนะ เมื่อเราคิดเราเปรียบเทียบกันดูแล้วนะ ดังนั้นคนใด ถ้าคิดเห็นอย่างนี้แล้วก็ยังไปขืนทำอยู่ ก็เรียกว่าเป็นผู้เห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละ เมื่อตนนั้นไม่ถูกคนอื่นฆ่าแล้วก็ดีแล้ว แต่ตนฆ่าคนอื่นสัตว์อื่นไม่เป็นไร อันนี้เรียกว่าคนเห็นแก่ตัว คนเข้าข้างตัวเอง ไม่นึกถึงชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่น เป็นอย่างนั้น แม้ไปลักของเขาก็ดีไปประพฤติผิดมิจฉาจารกรรมก็ดี ไปกล่าวมุสาวาทก็ดีดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนเครื่องของเสพติดให้โทษต่างๆวันนี้ มันล้วนแต่มีเหตุผล เหตุผลอันเป็นไปในทางชั่วทั้งนั้นเลย เหตุผลอันเป็นไปในทางเบียดเบียน ตนและเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งนั้น ว่าโดยสรุปแล้วนะ เป็นอย่างนั้น แต่คนส่วนมากมันไม่ได้เอาไปคิดหรอก ไม่ได้ไปพิจารณาเลย นึกว่าตนมีอำนาจเหนือเขา แล้วก็ทำได้ทำเอาตามใจชอบ ไปอย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงมีกรรมมีเวรติดตามไปสนอง เอาให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ไปในภพในชาติต่อเนื่องกันไป อันบาปกรรมมันให้ผลนี่ มันให้ผลไม่ใช่ว่าให้ผลทีเดียวแล้ว มันหมดไปเลยนะ นั่นเนี่ย ในตำราท่านกล่าวไว้ พอพ้นจากนรกขุมใหญ่แล้ว พอไปตกนรกในขุมเล็ก เรียกว่านรกบริวาร พ้นจากนรกบริวาร มาแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต เพราะเศษบาปยังไม่หมดนี่ พอพ้นจากเปรตมาแล้ว เศษบาปก็ยังไม่สิ้นก็มาเกิดเป็นอสุรกาย เมื่อเสวยกรรมวิบากมันเป็นอสุรกายอยู่นั้น ไปมัน หมดเขตของบาปกรรมในขั้นนั้นแล้ว ตายจากอสุรกาย เศษบาปยังไม่สิ้นก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตายจากสัตว์เดรัจฉานบาปกรรมยังไม่สิ้น มาเกิดเป็นคนก็เป็นคน ขี้กระจอกงอกง่อยคนไม่สมบูรณ์ มีอวัยวะร่างกายไม่สมประกอบ ถึงความวิบัติไม่สมบูรณ์ นั่นแหละเศษบาป เศษบาปมันมาตามสนองเอา ตำราท่านกล่าวไว้ว่า หลายชาตินะ เสวยผลแห่งกรรมชั่วเหล่านั้นน่ะ ถ้าได้เกิดเป็นสัตว์แล้วก็เป็นเกิดตายเกิดตายอยู่หลายชาติเดียว ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วอย่างนี้มา มีอวัยวะร่างกายบกพร่องไม่สมบูรณ์ อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าชาติเดียวนี้มันแล้วไปนะ เมื่อเศษบาปนั้นยังไม่หมด เอาเกิดมาชาติ นี้แล้วอย่างนี้ ก็มาทำบาป เพิ่มเติมเข้าไว้อีกอย่างนี้นะ เอาบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่นรกของเก่าอีกแล้ว บุคคลผู้ที่ บาปกรรมครอบงำจิตใจแล้ว เป็นใจมืดใจดำ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรแล้ว เหตุนั้นมันจึงได้ต้องทำบาปเพิ่มเติมอีก เว้นเสียที่จะได้ พบกับนักปราชญ์บัณฑิตในพระพุทธศาสนา ท่านแนะนำสั่งสอนให้งดเว้นจากกรรมชั่วเหล่านั้น ถ้าผู้นั้นเชื่อตาม พยายามงดเว้นจากกรรมชั่วอันนั้นก็ยังชั่วหน่อย ผ่อนหนักให้เป็นเบา กรรมเก่าที่ยังเหลืออยู่ มันก็จะให้ผลไป ไม่มากเท่าไรก็จะหมดลง เพราะบุคคลนั้นทำความดี ให้สูงขึ้นไป โดยลำดับ นี่นะเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ ให้พากันคิดกันตรองให้มันดี เพราะฉะนั้นอย่าไปอยากสร้างกรรมสร้างเวร บางคนน่ะ เมื่อเกิดทะเลาะวิวาทกันโมโหโทโสขึ้นมาแล้ว คิดแต่จะฆ่ากันแกล้งกัน ให้ล่มให้ตายไป อย่างนี้นะ เอา ในขณะที่โกรธอยู่นั่นมีผู้มาห้ามไม่ได้นะ เป็นบาปนะตายแล้วไปตกนรกนะ เพื่อนก็ตอบผู้ห้ามนั่นว่า มันจะไปตกนรกสักกี่หลุมเราก็จะไป นี่ นั่นแหละอำนาจแห่งมานะทิฏฐิ อำนาจแห่งโทสะพยาบาท เมื่อมัน ตัวเองสร้างขึ้นมากๆแล้วมันมีอำนาจเหนือ จิตใจนั้นแล้ว มันก็ทำให้จิตนั้นไม่กลัวบาปกลัวนรก อบายภูมิเลย นั่นแหละ เหตุนั้นคนเรามันถึงได้ทำบาปถึงได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นอย่างนั้น อันผู้บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี่ มันต้องพิจารณาเรื่องบาปกรรมอันนี้ให้มากๆทีเดียว ให้มันรู้มันเห็นแจ้งด้วยตนเอง แล้วตนเองก็ยังจะพอได้รับผลแห่งการบวช ถ้าหากว่าอยู่ไม่ได้สึกออกไป ก็จะได้พยายามเว้นกรรมชั่วต่างๆนั้น จะมีความยับยั้งชั่งใจ ไม่ไปทำชั่วอย่างร้ายแรง เช่นไปทะเลาะกับใครเข้าไปแล้วก็ไปทุบกันตีกันเลือดตกยางออก หรือบันดาลโทสะให้ฆ่ากันยิงกันตาย อะไรพวกนี้มีอยู่ดาษดื่นนี้ในโลกอันนี้นะ ก็เนื่องแต่ว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตแม้แต่น้อยเดียว สร้างแต่กิเลสเหล่านั้นให้ มาเป็นเพื่อนของดวงจิตนี้ตลอดไป ดังนั้นจิตนั้นมันถึง กล้าหาญการกระทำความชั่ว ต่างๆไม่กลัว ต่อผลแห่งกรรมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในภพในชาติ ดังนั้นผู้ที่ได้บวชเข้ามาแล้ว ก็ได้มาฝึกฝนอบรมตนอยู่อย่างนี้ ก็ต้องให้มันได้ผล ต้องให้มองเห็นบาปเห็นบุญเห็นคุณเห็นโทษแจ่มแจ้งโดยตนเอง เมื่อผู้มองเห็น บุญ การทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเป็นบุญกุศลอย่างนี้ มันก็พยายามทำพยายามพูดแต่ในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นไป พยายามรักษาวาจาคำพูด ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่พูดเลยประหยัดคำพูด คนรู้ธรรมนะ คนรู้ธรรมแล้วคนสำรวมจิต ตัวเองเนี่ย เพราะว่าการพูดนี่มันก็ออกมาจากดวงจิตนั่นแหละ ถ้าจิตเลื่อนลอยแล้วคำพูดก็ไม่มีสถานี มันก็ไหลออกมาแต่ความคิดนั่นแหละ พูดเรื่อยเปื่อยไปไม่ทราบเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นไม่รู้ เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่ามันสำคัญอยู่ที่จิตนี้ ถ้าผู้ใดควบคุมจิตตัวเองได้ ห้ามจิตตัวเองได้อย่างนี้แล้ว ไม่หรอกมันไม่อยากพูดพร่ำเพรื่อ อะไรเลย เมื่อมันมีเหตุมาจึงค่อยพูด นั่นแหละเมื่อไม่มีเหตุที่ควรจะพูดแล้วมันก็ สงบใจนิ่งอยู่สบายสบายไป อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ผู้รู้จักรักษาจิตใจตัวเอง ไม่ให้ตกไปในทางบาปอกุศล จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักบาปนั่นแหละ บาปมันเกิดที่จิตจิตเป็นผู้สร้างขึ้น บุญก็เกิดที่จิตดวงนี้ ถ้าจิตนี้ละบาปคือละ ความโกรธความพยาบาท ละความโลภเพ่ง เล่งเพ่งเล็ง ไปในสมบัติของผู้อื่นได้แล้วอย่างนี้นะ มันก็เป็นผู้ถือสันตุถีตามมีตามได้ ตนหามา ได้เท่าไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น แล้วจิตนั้นเมื่อละความโกรธลงไปแล้วมันก็มีเมตตาขึ้นมา จิตก็ประกอบไปด้วยเมตตากรุณาอยู่ตลอดไป เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว มันก็ไม่ได้สร้างบาปกรรมเพราะความโกรธนั่นนะทีนี้ นั่นแหละใครจะมายั่ว ให้โกรธยั่วทะเลาะวิวาทชวนทะเลาะวิวาทก็ไม่เล่นด้วยไม่เอา คนผู้มีธรรม อันเป็นกุศลอยู่ในใจแล้ว มันก็ไม่เอาแล้ว ถ้าผู้ไม่มีธรรมไม่มีเมตตากรุณาไม่เคยห้ามจิต ไม่เคยฝึกจิตมาแต่ก่อนแล้ว ไม่ไหว พอใครมายั่วเท่านั้นแหละมันก็ทนไม่ได้แล้ว มันต้องตอบโต้กันไป เมื่อรุนแรงเข้าไปยับยั้งใจไม่ได้ก็ลงไม้ลงมือ ทุบตีกันไป คว้าได้อะไรอาวุธเป็นอาวุธก็ซัดกันไป อย่างนี้แหละคนผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจนะมัน จะทำตนให้ตกต่ำมีอยู่ถมไปในโลกอันนี้นะ เรื่องที่ไม่ควรจะทำมันก็ไปทำ เรื่องที่สมควรจะห้ามจิตใจได้ มันก็ห้ามไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น มันจะห้ามได้ยังไง ตนไม่เคยฝึกนั่งสมาธิภาวนา ไม่เคยทำใจให้สงบ ไม่เคยห้ามจิตของตัวเอง สักที เมื่อเรื่องไม่ดีกระทบเข้ามา เวลาใด <coughs> มันก็โกรธขึ้นเวลานั้นเลยอย่างนี้นะ นี่แหละคนไม่ได้ห้ามจิตใจตัวเองนะ อันผู้ที่ฝึกจิตใจตนเอง <coughs> ด้วยการนั่งสมาธิภาวนา เข้าไปอย่างนี้มันก็รู้จักวิธีข่มจิต รู้จักวิธีห้ามความคิดความนึก อันภายในนั้นได้ ถ้าหากว่าผู้นั่งสมาธิภาวนา หากไม่รู้จักข่มจิตตัวเองและไม่รู้จักห้ามความคิดความนึก ในใจอย่างนี้นะใจก็สงบเป็นสมาธิไม่ได้เลย นี่ ดังนั้นจึงว่าอย่าพากันทำเล่นนะทำสมาธินะ ต้องทำจริงๆ ต้องรู้จักสะกดจิต ของตน รู้จักห้ามความคิด เอาสติเข้าไป ประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ ให้ได้การที่จิตนี่มันจะชอบคิดแหละ พอนั่งสมาธิไปแล้วมันยิ่งชอบคิดดีอ่ะ เพราะมันเป็นมารนะ ท่านเรียกว่าอภิสังขารมารนะ ได้แก่ความคิด เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปบ้าง ถ้าบุคคลไม่รู้เท่าเราก็เป็นมารในแบบนี้นะ มารบกวนจิตใจให้ฟุ้งอยู่อย่างนั้น ให้สงบลงไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เราไปนั่งอยู่เฉยๆแล้ว ไม่ได้ข่มจิตเลย ก็ให้จิตมันเลื่อนลอยไปอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ผลอะไรเลยนั่งอยู่เป็น ชั่วโมงก็ไม่ได้ผลจิตก็สงบไม่ได้ ดังนั้นต้องลงแรงนะให้เข้าใจ ถ้าจิตผู้ใดมันดื้อด้านมันชอบอยากจะฟุ้งซ่านไป อย่างนี้แล้วมันต้องออกแรงนะสะกดกันลงไว้เอาตายเป็นตาย เราจักไม่คิดความคิดมันก่อกามนาเพิ่นว่า นั่นเนี่ย สูจักว่า วอดทั้งก้านกิ่งพร้อมพันใบ ความคิดมันเป็นกามของคนท่านว่างั้น วันนี้ก็เตือนตนลงไปว่าเราจักไม่คิด ความคิดก่อกามนา สูจักวอดทั้งก้านกิ่งพร้อมพันใบ เมื่อหยุดคิดลงได้ไม่วิตกไปในความรักความใคร่ สะกดจิตไว้ได้อย่างนี้นะ กามวิตกอันนั้นมันก็ระงับไปเท่านั้นแหละมันจะมีอะไรล่ะ ที่มันไม่ระงับเพราะตนไม่ข่มใจ ไม่สะกดจิต สติก็อ่อนแอ อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสติกับขันติความอดทนนี่มันต้อง เป็นคู่กัน ถ้ามีแต่สติขาดความอดทน ก็ไม่ไหว สติมันก็ยับยั้งใจไว้ไม่อยู่ ฉะนั้นต้องมีความอดทนประกอบเข้าด้วย มันจึง สามารถที่จะ ยับยั้งใจที่มันชอบพุ่งอันนั้นได้ นี่แหละพึ่งพากันเข้าใจ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติลงไปให้เต็มความสามารถของตนของตน ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้